เอาสิ มาสิ อุ้ย ยิงมัน เอ้า มาไม่ได้ดิ โอ้ เป็นไงล่ะ
Two thousand years later.
สิบโมงเช้า โอเคก็สวัสดีด้วยนะจ๊ะ มาต่อกับเกม Zompiercer ใน อี พี ที่สี่
Okay.
นอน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  โอเค ภาพสวย ไม่ขาวแล้ว ปกติมันจะขาวๆนะ เออว่ะ สวยจริง นี่เราจะไปโรงพักนะ จะเอาปืน อุ้ย นั่นไง ยิงมัน ยิงมัน อายแตกไปซะ โอเค พอได้อยู่ ภาพสวยดีอยู่ มาเก็บเวลอีกแล้วสินะ เดี๋ยวไปดูบ้านสองหลังนี้ก่อน
Nope.
ว่าจาก อี พี ที่แล้วเรายังไม่ได้เข้าไปนี่
Okay.
อุ๊ย ซ่อมชุดด้วย เวอร์ชันใหม่มีซ่อมชุดด้วยนะ ซ่อมรองเท้าด้วยไปเลย โอเค อาวุธก็ซ่อมได้นะ เนี่ย ซ่อมได้หมดเลยน้องวิ่งช้าว่ะ อ๋อ ลุยกันเลย ชั้นบน ห้องน้ำไม่มี ห้องนี้ไม่มี ปึ๊บ เอาตามหาจดหมาย
Nope.
ไม่มี <coughs> เออ หอย สี่กระบอกนะ อ่า ไปหลังนี้เคลียร์ ไม่มีจดหมายมีเปล่า เผื่อซ่อน
Nope.
ขอน้ำหน่อย ข้าวด้วยป่ะ ลุย เคลียร์ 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 อุ้ยอุ้ย โอเค มาต่อหลังนี้เลย ชึบ อ๋อลืมเปิดไฟนี่หว่า ไม่มี นี่น่าจะห้องน้ำก็ไม่ใช่ ไม่มี ไม่มี เฮ้ย ไฟบอย ไฟบอย ไปลุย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  เฮ้ย drop อะไร
Nope.
อืม เอาขนมแล้วกัน โอ้ยโอ้ย ทำไรพ่อหนุ่ม ไม่มี ไม่มี ไม่มีนะ กินก่อนเลยอ้วกเนี่ย อ่า เฮ้ย ไฟบอยมันไปไหนวะ ชึบ เรียบร้อย โอ้ย ไปเราไปลุยกันต่อ ตรงนี้ frame rate เจ็ดสิบ เก้าสิบ ฟ้าเจ็ดสิบ ร้อยยี่เลย โอ้ย เอาไปตรงนี้ drop เหลือ เหลือห้าสิบ
Okay.
ช่างเถอะ พอได้ ไหนไฟบอย ไฟบอยไปไหน ตายเหรอ โดนนอนนอนยิงแล้วเหรอ เอ๊ะไปไหนอะ ยิงอกเลย เอาตังมา ไม่รู้เอาไปทำอะไรเหมือนกัน ไม่มี
Nope.
Fire แล้วไงจ๊ะ จะ กระทืบอ๋องนึกว่ามัน ออกมา อะ เกิดใหม่เหรอ เข้า เข้าหน้าไปสิ
Nope.
เติมน้ำหน่อย อาหารสักป๋อง วาย ไฟไม่ตูด เอา ทำไรอ่ะ ไม่มี ไม่มี อ่า พี่ไฟ พี่ไฟ ไฟบอยไฟอุ้ย
Nope.
เอ้า พี่แกเลยไม่ได้โชว์พลังซะเลย ไฟบอย ไปกัน ใจ ตกใจหมด เอ้ย มาแล้วเหรอ เอา ยิงใส่หูกันนี่นะ เอามาขึ้นตึก กี่โมงแล้ว บ่ายสองเกือบบ่ายสาม อ่า โอ้ย เฮ้ย ไม่มี
Nope.
ว้า โอเคชั้นหนึ่งเคลียร์
Nope.
ต่อชั้นสอง ไปซ้ายก่อน มีระเบิดแฮะกับตังเอาไรเอาไร สี่ร้อยนัดไม่ต้องเก็บหรอก ตังมา โอ้ย ห้องนี้ไม่มี
Nope.
ห้องนี้ก็ไม่มี
Okay.
ไม่มี เฮ้ย เรียบร้อย โอเค ชั้นสาม เฟอร์นิเจอร์อันนี้ ไปไม่ได้แฮะ เอา เอา มาให้ยิงเลย อ่า ตรงนี้ห้องน้ำ โอ้ย โอ้โอ้ยติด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  วิตังมา อ๋อ ถึงว่าทำไม ดันไม่มา โอเค นี่นะ ปืนลูกซอง คงไม่ต้องเอาไปอีกแล้วแหละที่
Nope.
บนรถไฟก็มีอีกเพียบ อุ๊ยเจ็บ อ่าไฟบอย มันพ่นไฟเรียบร้อยเข้าหัว ไปกดโดนอะไรเมื่อกี้ อ๋อ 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 เอา เก็บมาเฉยเลย มีเป็นถุงพงถุงผ้าหรือเปล่า ก็ชั้นสุดท้าย ดาดฟ้า เฮ้ย ขอ ไฟ เรียบร้อย โอเค งั้นคง หาที่นอนก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย นอนไหนดี นอนตรงนี้แหละ
Okay.
อาหาร โอเค ไป กี่โมงนะ เก้าโมง ได้อยู่ เก้าโมง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถือปืนไว้ดีกว่า เฮ้ย เอา อ๋อ ไม่มีของดี
Nope.
ห้องน้ำไม่มีอะไร
Okay.
ตังมา แล้วเรียกทำไมอ่ะ ไม่มีของอ่ะ หลัง โอเค เคลียร์ เอาไหม เอาดี เอาดี เฮ้ย ไฟบอย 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 ต้องเจอ เอ้า มันยังไม่ตายนี่หว่า โอเค สู้แค่พอ แค่ที่ถนนก็พอมั้ง ไงก็มาหลายรอบแล้วนี่
Okay.
ยับ เออ แล้วตัวนั่นล่ะ เอ้ย แตก เรียบร้อย ไม่สน <coughs> ตาย เอาตังมา อืม โอเค กินยาก่อน
Okay.
เดี๋ยวจะไปเอาคันโยกนะ บูสเตมิน่า อ่า ขี้เกียจ ขี้เกียจสู้ก็ เอาน้องไปด้วยเลยแล้วกัน โอเค เอาสิ มาสิ อุ้ย ยิงมัน เอ้า มาไม่ได้ดิ โอ้ เป็นไงล่ะ โอ้ คันโยก เอาคันโยกมา
Okay.
ถุง โอเค ทีแล้วก็เคลียร์ข้างในให้หมด ไหนๆก็เข้ามาแล้ว เรียบร้อย ไฟบอย ไฟบอย โอเค ฟิกเกอร์ กับตัง อันนี้มีแล้ว
Okay.
โอเค ก็ตัดจบเลยแล้วกัน ไปต่อ อี พี หน้า บ๊ายบาย
Okay.
บ๊ายบาย